เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup
สิบนาฬิกาห้านาทีนายกรัฐมนตรีควงพลเอกประวิตรพร้อมคณะถึงอุดรธานีกราบนมัสการหลวงพ่อสุธรรมสุธรรมโมวัดป่าบ้านตาดทักทายประชาชนต้องใช้ทางสายกลางหยอดคำหวานรักทุกคนขณะประชาชนเชียร์อยู่ต่อ สิบนาฬิกาสิบสี่นาทีพิเชษฐ์ สถิรชวาลสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐแล้วหลังยุบพรรคตัวเองบอกประวิตรชวนไม่กังวลข่าวความขัดแย้งในพรรค สิบนาฬิกายี่สิบหกนาทีรังสิมันต์หวังสสรัฐบาลร่วมมือผ่านกฎหมายร่างข้อบังคับการประชุมชี้เป็นกฎหมายฉบับแรกที่เสนอโดยสส สิบนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีสมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองปรับลงสองร้อยห้าสิบบาททองคำแท่งรับซื้อบาทละ สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาทขายออกบาทละ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาททองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปดบาทยี่สิบแปดสตางค์ขายออกบาทละ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ล่าสุด สิบนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีโคราชเปิดเมืองวันแรกนักท่องเที่ยวเริ่มคึกคักพร้อมจัดงานเที่ยวโคราชดะดาดของดีสามสิบสองอำเภอกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวรับลมหนาว
เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup